BM-21 Grad เป็นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรที่พัฒนาขึ้นในสหภาพโซเวียต Grad ในภาษารัสเซียหมายถึงพายุลูกเห็บ ซึ่งสื่อถึงความสามารถในการยิงจรวดจำนวนมากในเวลาอันสั้น เพื่อสร้างความเสียหายในวงกว้าง ประกอบด้วยท่อยิง สี่สิบ ท่อ ติดตั้งอยู่บนแชสซีรถบรรทุก หก ล้อ สามารถยิงจรวดได้ทั้งหมด สี่สิบ ลูก ภายในเวลา ยี่สิบ วิ ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในพื้นที่กว้าง ระยะยิง ยี่สิบ กิโลเมตร แต่จรวดรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นทั้งในรัสเซียและต่างประเทศ สามารถยิงได้ไกลถึง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร เริ่มประจำการในกองทัพโซเวียตเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม และมีการใช้งานในครั้งแรกในสงครามชายแดนจีนโซเวียตเมื่อเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าหกเก้า นับตั้งแต่นั้นมา BM-21 ก็ถูกนำไปใช้ในความขัดแย้งทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกัมพูชาได้รับ BM-21 ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และมีการนำมาใช้หลายครั้งในการต่อสู้กับกองกำลังเขมรแดง หลังจากนั้นระบบเหล่านี้ก็ถูกเก็บเข้าคลังเมื่อสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลงในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ข้อมูลล่าสุดระบุว่ากัมพูชามีระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องจำนวนมากถึง สี่ร้อยหกสิบสาม ยูนิต ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบ ของโลกในด้านจำนวนนี้ แสดงให้เห็นว่า BM-21 เป็นส่วนสำคัญของระบบปืนใหญ่จรวดของกัมพูชา